ฝากกดไลค์ กดแชร์ เติมไฟให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แสงตะวันยามบ่ายคล้อย สาดส่องลงมากระทบยอดไม้ในป่าดงดิบแถบเทือกเขาภูพาน อากาศที่ร้อนระอุ เริ่มเจือจางลงด้วยลมเย็นเยือกที่พัดมาจากซอกหินผา พนา พรานหนุ่มรูปงามวัยเบญจเพส ขยับกระชับปืนลูกซองยาวคู่ใจบนบ่า รูปร่างของเขาสูงใหญ่กำยำ ผิวสีทองแดงจากการกรำแดดกรำฝน ดวงตาคมกริบดุจพญาเหยี่ยว สอดส่ายสายตาไปทั่วแนวป่าไผ่ พนาไม่ใช่พรานล่าสัตว์เพื่อความสนุก แต่เขาคือลูกหลานพรานเก่าแก่ ที่เข้าป่าเพื่อหาของป่าและสมุนไพรหายากไปรักษาคนในหมู่บ้าน แต่วันนี้ ป่าที่เขาคุ้นเคยกลับดูแปลกตาไป รอยเท้าของกวางผาตัวใหญ่ที่เขาแกะรอยมาตั้งแต่เช้า จู่ๆก็หายวับไปบริเวณดงหินตั้ง พื้นที่ที่ชาวบ้านร่ำลือว่าเป็นเขตหวงห้าม หินทรายขนาดมหึมาตั้งตระหง่านเรียงรายซ้อนกันเป็นรูปร่างประหลาด บ้างเหมือนดอกเห็ด บ้างเหมือนเสาประตูเมือง บดบังทิศทางจนเข็มทิศในมือหมุนวนอย่างไร้ทิศทาง หลงทางหรือ พนาพึมพำกับตัวเอง พยายามตั้งสติ ยกมือไหว้ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไป หมอกสีขาวโพลนก็ยิ่งปกคลุมหนาแน่น เสียงนกเสียงกาที่เคยเซ็งแสกลับเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงฝีเท้าของเขาที่ย่ำลงบนใบไม้แห้ง
เมื่อหมอกจางลง พนาต้องตะลึงงันกับภาพเบื้องหน้า กลางป่าลึกที่ไม่น่าจะมีสิ่งปลูกสร้างใด ๆ ปรากฏซากปรักหักพังของปราสาทหินศิลปะขอมโบราณซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบงัน ตัวปราสาทก่อด้วยศิลาแลงและหินทรายสีชมพู แม้จะมีเถาวัลย์และตะไคร่น้ำกอบเกี่ยวจนเขียวครึ้ม แต่ลวดลายจำหลักรูปพญานาคและดอกบัวบนทับหลังยังคงความวิจิตรบรรจง ราวกับเพิ่งถูกแกะสลักเมื่อวาน บรรยากาศรอบด้านวังเวงจนน่าขนลุก แต่กลับมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกลำดวนและดอกพิกุลลอยอบอวลไปทั่ว ราวกับเชิญชวนให้ผู้มาเยือนก้าวเข้าไป ด้วยสัญชาตญาณและความอยากรู้อยากเห็น พนาเดินข้ามสะพานนาคราชที่แตกหัก ก้าวเข้าสู่โคปุระหรือซุ้มประตูชั้นใน แสงแดดสุดท้ายของวันสาดส่องผ่านช่องหน้าต่างศิลา ลงมากระทบแท่นหินกลางปราสาทประธาน ที่นั่นเขาไม่ได้อยู่ลำพัง ร่างระหงของหญิงสาวนางหนึ่ง ยืนสงบนิ่งอยู่หน้าแท่นบูชา เธอสวมผ้าซิ่นไหมมัดหมี่ลายโบราณสีเปลือกมังคุด ห่มสบายแพรสีกลีบบัว รัดเกล้าผมมวยสูงปักปิ่นทองคำลวดลายวิจิตร ผิวพรรณขาวผ่องดุจดวงจันทร์วันเพ็ญตัดกับบรรยากาศขรึมขลังของหินสีเข้ม พนาหยุดชะงัก ลมหายใจสะดุด เขาไม่เคยเห็นหญิงใดงดงามสะกดวิญญาณเช่นนี้มาก่อน เจ้าเข้ามาในที่แห่งนี้ได้อย่างไร พรานไพร เสียงของเธอหวานใสดุจระฆังแก้ว แต่ทรงอำนาจจนพนาต้องทรุดเข่าลงโดยไม่รู้ตัว หญิงสาวหันหน้ามาสบตา ดวงตาของเธอโศกซึ้ง แต่แฝงไปด้วยความลึกลับดำมืด ผมหลงทางครับ เข้ามาตามรอยกวาง แล้วหมอกก็พาผมมาที่นี่ คุณเป็นใครครับ มาทำอะไรกลางป่าลึกขนาดนี้คนเดียว หญิงสาวยิ้มเศร้าๆ ก่อนจะเยื้องย่างเข้ามาใกล้ กลิ่นหอมเย็นๆจากกายเธอทำให้พรานหนุ่มเคลิบเคลิ้ม เราชื่อสร้อยศิลา เราไม่ได้มาทำอะไรที่นี่ แต่เราอยู่ที่นี่มานานเหลือเกิน นานจนจำไม่ได้ว่า ตะวันขึ้นและตกไปกี่หมื่นครั้งแล้ว คำตอบของเธอทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว พนาเข้าใจในวินาทีนั้นเองว่า สตรีที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่คนธรรมดา นางอาจจะเป็นนางไม้ นางตะเคียน หรือวิญญาณเจ้านางในอดีตกาลที่ยังคงยึดติดกับสถานที่แห่งนี้ แต่แทนที่จะกลัวจนวิ่งหนี ความสงสารและความหลงไหลอย่างประหลาด กลับตรึงขาของเขาไว้ ให้ยืนนิ่งอยู่เบื้องหน้านางพญาแห่งปราสาทร้างผู้นี้ ความมืดโรยตัวลงปกคลุมผืนป่าอย่างรวดเร็ว ราวกับมีมือที่มองไม่เห็น ดึงม่านสีดำลงมาปิดฉากที่ว่า เสียงหมาป่าหอนรับกันเป็นทอดๆจากยอดเขาไกลโพ้น ทันใดนั้น ดวงจันทร์วันเพ็ญดวงกลมโตก็ลอยเด่นขึ้นเหนือยอดปราสาท สาดแสงสีเงินยวบยาบลงมากระทบหินทราย ในสายตาของพนา ภาพเบื้องหน้าเริ่มแปลเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ ตะไคร่น้ำและเถาวัลย์ที่เคยเกาะรกรุงรัง ค่อยๆเลือนหายไป รอยแตกหักตามเสาและผนังกลับมาประสานกันสนิท ตัวปราสาทที่ทรุดโทรมกลับดูโอ่อ่าอลังการเรืองรองราวกับฉาบด้วยทองคำ ตะเกียงน้ำมันตามมุมเสาจุดติดขึ้นเองโดยไร้คนจุด เปลวไฟสีนวลไหวระริกต้องลมราตรี
นี่มันภาพลวงตาหรือของจริงกันแน่ พนาพึมพำ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง สำหรับที่นี่ ความจริงกับความฝันห่างกันเพียงแค่เส้นบางๆกั้นเท่านั้นจ้ะพี่ สร้อยศิลาเอ่ยขึ้น สรรพนามที่เปลี่ยนไปทำให้หัวใจชายหนุ่มเต้นผิดจังหวะ นางเดินนำเขาไปยังลานระเบียงด้านทิศตะวันออก ซึ่งปูด้วยพรมกำมะหยี่สีเลือดนกที่ดูใหม่เอี่ยม พนาเพิ่งรู้สึกตัวว่าหิวจนไส้กิ่ว เขาไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้า สร้อยศิลาเพียงแค่ปาดมือเบาๆผ่านอากาศ บนตั่งไม้สักทองตรงหน้าก็ปรากฏสำรับอาหารวิจิตรตระการตา ในถาดโลหะมีผลไม้รูปร่างแปลกตา มะม่วงสีทองผลอวบอิ่มที่ทรงกลิ่นหอมหวาน พวงองุ่นสีม่วงเข้มลูกโต และน้ำในขันเงินที่ใสสะอาดเย็นฉ่ำ ทานเสียเถิดพี่พนา นี่เป็นผลไม้จากป่าหิมพานต์ที่ซ้อนทับกับป่าผืนนี้ มนุษย์น้อยคนนักจะได้ลิ้มรส พนาหยิบมะม่วงชิ้นหนึ่งใส่ปาก รสชาติหวานล้ำละมุนลิ้นอย่างที่ไม่เคยกินมาก่อน ความเหนื่อยล้าจากการเดินป่าหายเป็นปลิดทิ้ง ร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันตาเห็น เขานั่งทานอาหารโดยมีสร้อยศิลานั่งมองอยู่ไม่ห่าง แววตาของนางเปี่ยมไปด้วยความเอ็นดูระคนเศร้าสร้อย ราวกับนางโหยหาช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาเช่นนี้มาแสนนาน
ภายใต้แสงจันทร์นวลตา ทั้งสองนั่งสนทนากันดั่งคนคุ้นเคย พนาเล่าเรื่องราวจากโลกภายนอกให้เธอฟัง เรื่องของม้าเหล็กที่วิ่งได้เร็วโดยไม่ต้องใช้แรงสัตว์ เรื่องของแสงไฟในเมืองหลวงที่ไม่เคยดับมืด และวิถีชีวิตผู้คนที่เปลี่ยนไป สร้อยศิลาตั้งใจฟังทุกถ้อยคำ ดวงตาเป็นประกายวูบไหว ราวกับเด็กน้อยที่ฟังนิทาน โลกหมุนไปไกลถึงเพียงนั้นแล้วหรือ ที่นี่เวลาเหมือนหยุดนิ่ง ต้นไม้ต้นเดิม ผลัดใบแล้วผลิใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราเห็นแต่วัฏจักรเดิมๆ จนบางครั้งเราก็ลืมไปแล้วว่า การมีชีวิตจริงๆ มันรู้สึกอย่างไร น้ำเสียงของนางสั่นเครือเล็กน้อย พนาสัมผัสได้ถึงความโดดเดี่ยวที่กัดกินหัวใจดวงน้อยๆ นี้มานับศตวรรษ ความรู้สึกสงสารทวีความรุนแรงขึ้น จนกลายเป็นความผูกพัน ด้วยอารมณ์ที่พาไป พรานหนุ่มขยับตัวเข้าไปใกล้ เอื้อมมือหนาอันอบอุ่นไปกุมมือเรียวบางที่วางอยู่บนตัก สัมผัสแรกที่ได้รับคือความเย็นยะเยือกดุจก้อนน้ำแข็ง แต่พนาไม่ยอมปล่อยมือ
ถ้าคุณเหงา ผมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณเอง พนาจ้องลิกเข้าไปในดวงตาสีนิลคู่นั้น พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจริงจัง ผมเป็นพราน ป่านี้คือบ้านหลังที่สองของผม ผมจะทิ้งโลกข้างนอกนั่นมาอยู่ที่นี่กับคุณ สร้อยศิลาชะงัก รอยยิ้มหวานปรากฏบนใบหน้าแต้มแต้มด้วยน้ำตาที่เอ่อคลอ นางค่อยๆดึงมือออกจากการกอบกุม แล้วยกมือข้างนั้นขึ้นแตะแก้มสากของชายหนุ่มแผ่วเบา พี่พนา คำพูดของพี่ชุบชูหัวใจที่แห้งผากของเรายิ่งนัก นางกล่าวเสียงเศร้า แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ พี่ดูมือนี่สิ นางยื่นมือให้เขาดูชัดๆ ภายใต้แสงจันทร์ ปลายนิ้วของนางเริ่มมีเกล็ดสินสีเทาเกาะกินขึ้นมาเล็กน้อย ก่อนจะจางหายไป ที่นี่คือธรณีประตูระหว่างภพคนเป็นและคนตาย ร่างกายของพี่เป็นเลือดเนื้อ มีไออุ่น มีลมหายใจ หากพี่อยู่ที่นี่จนล่วงเข้ายามรุ่งสาง แสงอาทิตย์แรกจะสาปให้เลือดในกายพี่แข็งตัว ผิวหนังจะเป็นศิลา พี่จะกลายเป็นรูปปั้นทวารบาลเฝ้าหน้าบันไดนั่นตลอดกาล พนาหันขวับไปมองรูปปั้นยักษ์ถือกระบองที่ยืนตระหง่านอยู่หน้าประตูทางเข้า แววตาของรูปปั้นดูว่างเปล่า และน่ากลัวขึ้นมาทันที ผู้พิทักษ์คนก่อนหน้าพี่ก็เคยสัญญาเช่นนี้สร้อยศิลากระซิบเสียงเบาหวิว เราไม่อยากเสียพี่ไปให้ก้อนหินเหล่านั้นอีกแล้ว บรรยากาศโรแมนติกพลันเปลี่ยนเป็นความโศกสลด บีบคั้นหัวใจพรานหนุ่มจนเจ็บหนึบ เขารู้แล้วว่าความรักที่ก่อตัวขึ้นในชั่วข้ามคืนนี้ มีกำแพงแห่งชะตากรรมที่สูงตระหง่านขวางกั้นอยู่
เสียงไก่ป่าตัวผู้ขันเจี้ยวแจ้ว แว่วมาตามสายลมเย็นยะเยือก เป็นสัญญาณเตือนว่าราตรีกาลกำลังจะสิ้นสุดลง ท้องฟ้าทางทิศตะวันออก เริ่มเจือด้วยแสงสีเงินและสีทองจางๆ ตัดกับยอดไม้สีดำทะมึน ภาพมายาแห่งความรุ่งโรจน์ของปราสาทเริ่มสั่นไหว ตะเกียงไฟที่เคยลุกโชติช่วง ค่อยๆหรี่ดับลงทีละดวง เผยให้เห็นรอยแตกและตะไคร่น้ำที่กลับมาก่อกินเสาหินอีกครั้ง ผืนพรมกำมะหยี่สีแดงค่อยๆเลือนหายกลายเป็นพื้นหินศิลาแลงที่เย็นเฉียบ สร้อยศิลาสะดุ้งเฮือก ร่างกายของนางเริ่มสั่นเทา ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะพลังอำนาจในกายกำลังถดถอย ผิวพรรณที่เคยขาวผ่องนวลเนียน เริ่มดูโปร่งแสงขึ้นทีละน้อย จนพนาสามารถมองทะลุผ่านแขนของนาง เห็นลวดลายแกะสลักบนผนังด้านหลังได้ลางๆ หมดเวลาแล้วพี่พนา นางกล่าวเสียงสั่นเครือ น้ำตาใสไหลรินอาบสองแก้มที่เริ่มเลือนราง แสงตะวันกำลังจะมา พี่ต้องไปเดี๋ยวนี้ ประเดี๋ยวนี้
พนายังคงยืนนิ่งด้วยความอาลัยอาวรณ์ เขาไม่อยากก้าวขาออกไปเลยแม้แต่ก้าวเดียว แต่เขาก็รู้ดีว่าหากดื้อดึง เขาจะกลายเป็นภาระให้วิญญาณของนางต้องทุกข์ทรมานยิ่งกว่าเดิม สร้อยศิลาเอื้อมมือไปดึงปิ่นปักผมทอง หัวดอกบัวตูมที่ประดับอยู่บนมวยผมของนาง เส้นผมสีดำขลับสยายตกลงมาคลอเคลียไหล่บ้าง นางบรรจงวางปิ่นทองคำนั้นบนฝ่ามือที่หยาบกร้านของพรานหนุ่ม พี่จ๋าเก็บสิ่งนี้ไว้ นางกำมือเขาให้กำปิ่นนั้นไว้แน่น ยามใดที่พี่มองดูปิ่นนี้ ขอให้พี่ระลึกเสมอว่า เรื่องราวในคืนนี้ไม่ใช่ความฝันสร้อยศิลามีตัวตนอยู่จริง และหัวใจของน้องจะอยู่กับพี่เสมอ ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ใด ความเย็นของทองแล่นเข้าสู่กลางฝ่ามือ แต่ความอบอุ่นจากสายตาของนางกลับแผ่ซ่านไปถึงหัวใจ พนาก้มลงจูบที่หน้าผากของนางแผ่วๆ สัมผัสได้เพียงความว่างเปล่าและไอเย็นจางๆ ราวกับจูบหมอกควัน
ไปเถิดพี่ ก่อนที่ทวารบาลจะตื่นจากนิทราสร้อยศิลาผลักอกเขาเบาๆด้วยแรงเฮือกสุดท้าย นางชี้มือไปทางทิศตะวันออก ที่ซึ่งเถาวัลย์หนามที่เคยพันเกี่ยวปิดทางอยู่ ค่อยๆคคลายตัวออกอย่างน่าอัศจรรย์ เปิดเป็นช่องทางเดินแคบๆทะลุเข้าไปในป่าทึบ จงฟังน้องให้ดี เดินตรงไปตามทางนั้น อย่าหยุดพัก อย่าแวะข้างทาง และที่สำคัญที่สุด นางจ้องตาเท้าเขม็ง แววตานั้นเปี่ยมไปด้วยความห่วงใยและความเด็ดขาด ห้ามหันหลังกลับมามองเด็ดขาด ไม่ว่าพี่จะได้ยินเสียงอะไร ไม่ว่าพี่จะได้ยินเสียงน้องเรียกหา หรือเสียงร้องไห้คร่ำครวญเพียงใด จงก้มหน้าเดินต่อไป หากพี่หันกลับมาแม้เพียงหางตา ประตูมิติจะปิดลง และพี่จะติดอยู่ในรอยต่อของเวลาชั่วนิรันดร์พนาพยักหน้ารับคำทั้งน้ำตา เขากัดฟันแน่นจนกรามปูนโปน หันหลังให้กับหญิงสาวผู้เป็นรักแรกและรักเดียวในดินแดนสนธยา แล้วออกวิ่งเหาะๆไปตามเส้นทางที่นางเปิดให้ ตึก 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 เสียงฝีเท้าของเขากระทบพื้นดินดังก้องในความเงียบ ทุกย่างก้าวช่างหนักอึ้งราวกับมีลูกตุ้มเหล็กถ่วงขาเอาไว้ ทันใดนั้น ลมพายุพัดกระโชกแรง ไล่หลังเขามา พร้อมกับเสียงหวีดหวิวที่ฟังดูคล้ายเสียงร้องไห้โฮ พี่พนา อย่าทิ้งน้องไป เสียงนั้นเหมือนเสียงของสร้อยศิลาไม่ผิดเพี้ยน มันดังอยู่ชิดริมหูซ้าย ร้าวรานและโหยหาจนหัวใจพนาแทบแหลกสลาย ขาของเขาหยุดชะงัก มือข้างที่กำปืนสั่นระริก ร่างกายสั่งการให้หันกลับไปโอบกอดเจ้าของเสียงนั้น แต่ภาพคำเตือนของสร้อยศิลาผุดขึ้นมาในหัว ห้ามหันกลับมามองเด็ดขาด เขาหลับตาแน่น ตะโกนร้องหลั่นในใจเพื่อกลบเสียงนั้น
พี่ขอโทษ พี่สัญญาจะกลับมาช่วยเจ้า พนาตัดสินใจกลั้นใจวิ่งฝ่าดงหนามและหมอกควันออกไปอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งเสียงสะอื้นไห้ที่ค่อยๆ แผ่วจางลงไว้เบื้องหลัง ทิ้งหัวใจของตนเองไว้ณปราสาทร้างกลางดงดิบนั้น พนาวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต กิ่งไม้หนามเกี่ยวเสื้อผ้าจนขาดวิ่น เลือดซึมตามแขนและใบหน้า แต่เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆ เสียงลมหวีดหวิวเบื้องหลังค่อยๆ แผ่วจางลง แทนที่ด้วยเสียงนกร้องเซ็งแซ่ของโลกแห่งความเป็นจริง แสงแดดยามเช้าที่สาดส่องลงมากระทบตาทำให้เขาต้องหยีตาด้วยความแสบพร่า พรานหนุ่มสะดุดรากไม้ล้มกลิ้งลงกับพื้นหญ้าแฝก หอบหายใจแหกจนตัวโยน เมื่อเขายันกายลุกขึ้นมองไปรอบๆ ก็พบว่าเขากำลังนั่งอยู่ที่ชายป่าละเมาะท้ายหมู่บ้าน ซึ่งห่างจากจุดที่เขาเริ่มเดินเข้าป่าไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร ป่าดงดิบมืดทึบที่เขาเพิ่งวิ่งออกมา บัดนี้ดูสงบนิ่งเป็นปกติ ราวกับไม่เคยมีปราสาทราชวังหรือนางพญาผู้เลอโฉมซ่อนอยู่ภายในนั้น ไอ้พนา นั่นไอ้พนาใช่ไหม เสียงตะโกนคุ้นหูดังมาทางทิศเหนือ กลุ่มชายฉกรรจ์สี่ห้าคนพร้อมอาวุธครบมือ วิ่งกรูเข้ามาหาเขา นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านและเพื่อนพรานคนสนิท เอ็งยังไม่ตาย บุญรักษาจริงๆ เพื่อนของเขาวิ่งเข้ามาจับไหล่เขย่าตัวด้วยความดีใจระคนตกใจ สภาพดูไม่ได้เลยเว้ย เอ็งหายหัวไปไหนมาตั้ง3 วัน 3 คืน เมียเอ็งที่บ้านร้องไห้จนน้ำตาจะเป็นสายเลือดแล้ว นึกว่าเสือสมิงคาบไปกิน พนาขมวดคิ้วด้วยความงุนงง สมองยังปรับจูนไม่ทัน 3 วัน พี่พูดอะไร ผมเพิ่งเข้าป่าไปเมื่อวานตอนบ่าย แล้วก็ติดฝนอยู่คืนเดียว เช้านี้ผมก็รีบออกมาเนี่ย คืนเดียวบ้านเอ็งสิ ผู้ใหญ่บ้านแย้งเสียงดัง นี่มันเช้าวันศุกร์แล้ว เอ็งหายไปตั้งแต่วันอังคาร พวกข้าปูพรมค้นหากันทั่วป่าก็ไม่เจอแม้แต่รอยเท้า จนพวกข้าถอดใจนึกว่าเอ็งโดนอาถรรพ์บังตาไปแล้ว พนาชาหวาบไปทั้งตัว ขนแขนลุกชันเมื่อนึกถึงคำพูดของสร้อยศิลา ที่นี่กาลเวลาเดินไม่เหมือนโลกข้างนอก หนึ่งราตรีในปราสาทมายา เท่ากับ3 ราตรีในโลกมนุษย์ หรือว่าเอ็งจะโดนผีป่าหลอกจนเพี้ยนไปแล้ว เพื่อนคนหนึ่งทักขึ้นด้วยสายตาหวาดระแวง พนาไม่ตอบโต้ เขาล้วงมือสั่นเทาเข้าไปในกระเป๋าเสื้อม่อฮ่อมที่อกข้างซ้าย ใจเต้นระรัวด้วยความกลัว กลัวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นเพียงฝันตื่นหนึ่ง หรือเป็นเพียงภาพหลอนจากพิษไข้ป่า ปลายนิ้วสัมผัสโดนวัตถุแข็งๆที่เย็นเฉียบ เขาค่อยๆดึงมันออกมา ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่จับจ้อง แสงแดดยามเช้า ตกกระทบวัตถุชิ้นนั้น จนเกิดประกายสีทองอร่ามวาบวับไปทั่ว ปริ่นทองคำ ลวดลายดอกบัวตูมสลักสลาวิจิตรบรรจง เก่าแก่แต่ยังคงสุกปลั่งงดงาม ไร้รอยหมองคล้ำ ที่สำคัญ กลิ่นหอมเย็นๆของดอกพิกุลยังคงลอยฟุ้งออกมาจากเนื้อทอง พระเจ้าช่วย ผู้ใหญ่บ้านอุทาน ตาค้าง ทองคำแท้ ลายแบบนี้ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน มันเหมือนสมบัติเจ้าขุนมูลนายสมัยโบราณ เอ็งไปเอามาจากไหนวะพนา พนาไม่ได้ยินเสียงใครอีกแล้ว เขาประคองปิ่นทองคำนั้นขึ้นแนบผ้าผาก น้ำลูกผู้ชายไหลพรากออกมาอย่างไม่อายใคร ความอบอุ่นและคำสัญญาของสร้อยศิลายังคงสถิตอยู่ในปิ่นอันนี้ เธอมีจริง เขาพึมพำกับตัวเองเสียงเครือ เธอรอผมอยู่จริง ๆ หลังจากเหตุการณ์นั้น ชีวิตของพรานพนาเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขาเลิกอาชีพล่าสัตว์อย่างเด็ดขาด หันมาทำไร่ทำสวน และเข้าป่าเพียงเพื่อหาของป่าและสมุนไพรมาช่วยชาวบ้านเท่านั้น ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า เขาไปเจออะไรมาในป่าอาถรรพ์3 วัน 3 คืนนั้น เพราะพนาเก็บเรื่องราวของสร้อยศิลาไว้เป็นเรื่องลับสุดยอดในก้นบึงของหัวใจ เขาไม่ยอมขายปิ่นทองคำนั้น แม้นนายหน้าค้าของเก่าจะให้ราคาสูงลิบลิ่วเพียงใด ทุกครั้งที่วันเพ็ญ15ค่ำเวียนมาบรรจบ ชาวบ้านมักจะเห็นร่างสูงใหญ่ของพนา ยืนเหม่อมองไปทางทิศตะวันออกของเทือกเขาภูพาน สายตาของเขาทอดมองไปยังยอดเขาที่ถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกเสมอ ในมือของเขากำปิ่นทองคำไว้แน่น ริมฝีปากขยับเป็นคำพูดที่ไม่มีใครได้ยิน รอนะสร้อยศิลา หากบุญพาวาสนาส่ง วันหนึ่งป่าจะเปิดทางให้เราได้พบกันอีกครั้ง แม้จะต้องรอจนกว่าชีพวาย พี่ก็จะรอ และตำนานรักระหว่างพรานหนุ่มกับนางไม้ที่เฝ้าปราสาทหินนั้น ก็กลายเป็นเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่บ้านแห่งนั้น ตราบจนชั่วลูกชั่วหลาน